หวัดดีล่วงหวัดดีทุกคนครับหวัดดี เอฟ ซี กับก้อง sorawit channel ขีดโต๊ะขีดเพจขีดเพจเอ่อขีดโต๊ะขีดพิษเราสู้กันฟังครับทุกคนครับวันนี้มาเที่ยวทะเลครับ ป่าโอมาป่าโอมาวันนี้ป่าโอแกงส้มปลาซาบะปลาเค็มข้าวเปล่านี่อ่ามะระขี้นกครับนี่วันนี้มากินครับบรรยากาศกับกับข้าวหลักร้อยวิวหลักล้านได้ม่วงเบามากึ่งโลกับนี่มันกุ้งกับมันกุ้งเล่หน่อยก็ว่ามันร้อยกินมันม่วงเบากับมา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 ทุกคนมาแคมปิ้งมามาไอจุดหน้าแคมปิ้งปูเสื้อแล้วรับลมยายเล่นี่ยายเล่ นะเขาไอไอไอสวนซ่องเล่สงขลาครับนี่หนูข้างหลังหนูเห็นไหมว่าเขาแดงอยู่เนาะ มีปกติเขาจะตกปลากันเต็มวันนี้วันนังเล่เขาตกปลาวันนี้กินข้าวก่อนครับนี่บรรยากาศดีแดดรอมลมตก บรรยากาศ ชิวๆกับลมมันดีเลยนะกอดก้าวมาถึงนั่งกินกันก่อน
ข้าวกินข้าว แกงส้มแกงส้มบรรยากาศดีใจเล่
เดี๋ยวจะไปเที่ยวกันแล้วกินก่อนกินก่อนได้มะระขี้นกมาครับแกงส้มปลาซาบะปลาเค็ม
มาขี้นก
นะ บอกเลยว่ากับข้าวลักรอย
อืม
วิวลักลานมันนั่งใจทะเลครับมา มาบักพอดกันได้ครับมาแคมปิ้งเดี๋ยวนี้บ้านเราเขาก็จะมีจุดแคมปิ้งมาครับ นะเขาจะมีรถนอนก็มีมีกางเต็นท์ก็มีเราก็จัดกันวันไหนแล้วในมาเที่ยวกันบ้างแล้ววันนี้มาเล่ลาดเล่าก่อนกินได้มันกุ้งกับม่วงเบามาก่อน อืม อ่า เที่ยวกันก่อนกับเที่ยวก่อนแก บอกแกแล้วเที่ยวไม่รอดก็ไม่รู้จะเที่ยวบือลาววักนี้ยังไม่รอดก็เที่ยวกันก่อนครับมา เอฟ ซี ทุกคนมากินข้าวก่อนมากินม่วงเบาก่อน ม่วงเบาได้มาจากอ่อนเปียกๆเลยกินกับมันกุ้งเล่หน่อยจะมันก้าวนี่ปลาเค็มปลาแดดเดียวได้กินกับแกงส้มนะแกงส้มปลาซาบะใส่ผักบุ้งจาดมันคว้ามันควินมันควินนะ วันนี้ก็มาตาย ทุกคนเล่ เอฟ ซีเล่ เอฟ ซีว่ากินข้าวก่อนอืมเล่มารานะขมสักนิดแต่ว่าเป็นยาหวานเป็นลมขมเป็นยากินไว้ก่อน ไอ้เรื่องที่เป็นยากินไว้ก่อนวังนี้เอาสุขภาพก่อนเพื่อได้เที่ยวนานๆนี่กินแกงส้มปลาเค็มไม่ต้องรู้ร้าแล้ว กินให้พอยิ้มพ่อในม่วงเบากำลังดีกับจุ่มเข้าไปไอ้มันกุ้งนี่ได้มาจอนี่ครึ่งโลได้ จอครึ่งโล อืม จะได้มันกุ้งเล่หน่อยมันก้าวก็ดังกล็อกเลย กับบรรยากาศปานนี้ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินรู้เลยแค่นี้มากินบรรยากาศ กินบรรยากาศเดี๋ยวมันแรกเขาขี้มาหนูขี้มามากันแล้วลาวนู่นไหมเขาขี้มาขี้มาขี่ล่าขี้มาเด็กๆชอบครับนู่นเช้ามามาเลสิงคโปร์มากันเยอะครับ ขี้มาฝูง เดี๋ยวนี้ มี ขี่ม้ากันเยอะแยะครับ เยอะแยะเห็นไหมเด็กๆก็ชอบขี่ม้านั่งใจทะเลวันนี้น้ำก็ใสเลยเห็นกอนูกอแมวนกน้ำเพลินตาสมิหลาเพลินใจเมืองใหญ่สองทะเลวันนี้มากนักท่องเที่ยวมาครับนู่นแหละในเล่นะในเล่อืม ในเล่ ว่ายน้ำกันเต็มหมดน้ำใสด้วยครับวันนี้น้ำใสน่าเล่นครับเอ๊ะเดี๋ยวใต้คลิปแชทลงไว้เล่นมั้งสักเดียววะ เห็นว่ายนู่น วันปกติคนหาปลามากวันนี้คนหาปลามันลงไปในแมทนู่นคนไปว่ายน้ำลงไปเล่นน้ำกันเต็มจ้าปลาไม่อยู่ อ่ะเอ้ยชอบขี่มากันมาติดต่อได้ครับขี่มาไม่ทราบชั่วโมงเท่าไรกันครับ เด็กๆก็ชอบดังมาครับ คนแก่ๆไม่ไหวเดี๋ยวพลัดลงมาก้าฮักได้เรื่องสักเรื่องละ อ่ะไอ้เด็กๆก็ขี่กันนี่เห็นไหมคนแก่ๆก็มาเตียวปิ้วๆตากลม เห็นไหมสบายไหมสบายเห็นไหมนี่ข้างหลังก็มีเขามีเขาก็มีครับเนี่ยเขาเล่น้อยเขาน้อยเขาน้อย อ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับได้เวลาครับกันแล้วคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวคอยพบกันคลิปหน้าละสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ